อันนี้เป็นประตูนะครับ ประตูสุดเขตแดนสยาม ประตูแม่น้ำโขงนะ ตรงนี้มุมด้านหน้านะครับ จะมองเห็นด้านนอกด้วย ฝั่งตรงข้ามนะ เป็นประเทศลาวนะครับ ของลาวเนี่ย ตรงด้านนู้นก็เป็นวัด เห็นป่ะครับ นู่นน่ะ มีเจดีย์องค์สีทององค์นึง แล้วก็มีระเบียงให้เดินไป เดินไปดูตรงแม่น้ำโขงนะ แต่ผมว่าไม่มีใครกล้าดูอ่ะ <laughs> มันจะเป็นเหวอ่ะ มันเหมือนเป็นเหวไงไม่รู้ ตรงเนี้ยมันจะมีบันไดให้เดินลงมาครับ ตรงนี้ เป็นบันไดให้เดินลงมา แล้วเราก็จะมาถ่ายรูป คนก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละนะ แล้วก็นี่เลย แม่น้ำโขงเลยครับ ตรงด้านหน้านี่คือจุดสะดือแม่น้ำโขงนะ ตรงนี้จุดสะดือแม่น้ำโขง ความลึกเท่าไหร่ไม่รู้ สองร้อยเมตรหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูตรงป้ายตรงด้านนู้นนะครับ นี่คือวัดอาฮงศิลาวาส เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในวัดกันครับ ตรงด้านนี้นะครับ เป็นคำบรรยายสะดือแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงนี่ความยาวอันดับแปดของโลกนะครับ ที่เนี่ยเป็นจุดสะดือแม่น้ำโขงนะครับ มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มี สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ด ของประเทศไทยที่ดังๆก็บั้งไฟพญานาคนั่นเองนะครับ ก็นี่เลย เขาก็ใช้หินหย่อนดู ก็วัดได้ เก้าสิบแปด วา โอ้โห แดดโคตรร้อน เก้าสิบแปด วานะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะ ก็จะวัดได้ สี่สิบห้า ห้าสิบ วา วาคนนะ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เขาใช้สำหรับทำการบวงสรวงองค์พญานาคนะ วังนาคินพญานาคราช เป็นเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุด ก็เลยเป็นความเชื่อว่าจะเป็นวังของกลุ่มเหล่าพญานาคทั้งหลายนะครับ ตรงนี้คือจุดของพระยาศรีสุทโธนาคราช วรรณะสีเขียวนะครับ ก็ถ้าเป็นสีเขียวก็จะไปอยู่ในกลุ่มของพญานาคตระกูลเอราปถะนะครับ ตรงด้านนี้ สะดือแม่น้ำโขงสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง mr.angyee ครับ คลิปนี้ผมพาท่านมาที่จังหวัดบึงกาฬ วัดอาฮงศิลาวาสครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเมืองไทยเมืองธรรมะ อี พี ที่สองครับสำหรับท่านที่ติดตามมานะครับช่วงนี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาหรือศาสนสถานต่างๆกิจกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับวันนี้ก็มีธุระมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับตัวจังหวัดนะก็เลยมาแวะที่วัดอาฮงศิลาวาสนะครับถ่าย พื้นที่วัดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับได้ทราบว่าที่นี่มีอะไรบ้างเผื่อท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวมาชมมาทำบุญนะครับมาที่วัดนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นจุดสะดือแม่น้ำโขงนะจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงทั้งเส้นเนี่ยนะครับซึ่งมีความยาวเป็นอันดับแปดของโลกเนี่ย วัดนี้นะครับผมเคยมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อตอนที่พ่อผมเสียใหม่ๆผมก็มาทำบุญให้พ่อนะครับหัวโล้นๆเลย เดี๋ยวเอาให้ดูครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ใช้บวงสรวงพญานาคแม่น้ำโขงนะครับตรงด้านหลังเดี๋ยวผมพามาดูครับ ที่วัดนี้มีที่ให้ให้ดูหลายที่นะครับให้เที่ยวชมหลายที่นะ ตรงนี้เป็นจุดวิหารพระพุทธชินราชนะครับ ตรงด้านนี้นะครับเป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ ตรงนี้เป็นจุด ไหว้จุดแรกนะครับที่จะเห็นพระจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นองค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ พื้นเอียงลงผมสงสัยว่า <laughs> ผมสงสัยว่าดินจะดินจะลดหล่นลงหน่อยนะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวพามาดูตรงมุมนี้นะครับเป็นศาลา ศาลาหลวงปู่แล้วก็ตรงด้านนี้เป็นเป็นหอพระนะครับ ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งแบบน่าตกใจเพราะว่าวัดตรงนู้นน่ะ เหมือนทางลงเลย เห็นตรงรั้วขาวๆไหมครับตรงรั้วขาวๆอ่ะ ใครจะกล้าไปยืนตรงนั้นน่ะมันเป็นหน้าผาลงไปเลยนั่นน่ะ โคตรน่ากลัว วัดอาฮงศิลาวาสนะครับชื่อของเขาคือศิลาวาสเป็นวัดที่เป็นลานหินลานหินอาฮง เป็นวิหารนะเป็นศาลาเป็นวิหาร ถอดรองเท้าก็ ตรงนี้เลย นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ ตรงด้านนี้ เห็นหินไหมนี่หิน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  วัดอาฮงเนี่ยชื่อเขาคือวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ หินน่ะหินใหญ่ๆวัดลานหินวัดหินอาฮง ตรงนี้วิหารหลวงพ่อสุโขทัยคนเยอะผมคงจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ มีหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ ก็ คงจะไม่ได้ขึ้นไปคนเยอะเล็กน้อย ไม่เล็กน้อย <laughs> คนเยอะ ตรงนี้เป็นอุทยานหินนะครับ อุทยานหินของทางวัดนะเพราะว่าวัดวัดอาฮงเนี่ยเขาเป็นวัด วัดหินนะ วัดหินงามประมาณนี้วัดหินงามนี่อุทยานหินงามนี่ อุทยานหินงามอาฮงนะครับตรงนี้ถ่ายรูปได้สบายเลยมีมุมให้ถ่ายเยอะแยะเลยนะ ถ่ายกับหินเนี่ย จุดที่ผมไหว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น พระอธิธาตุ อยู่ด้านในนะครับ ตรงวิหารตรงด้านโน้น ส่วนตรงนี้จะเป็นพระธาตุเจดีย์ศรีอาฮงนะ แล้วก็ พระฤาษี ที่นี่คนมาเยอะนะนี่ยังดีนะผมมาตอนเย็นแล้วก็ตอนนี้ก็จะประมาณจะหกโมงเย็นแล้ว ฟ้ายังไม่มืดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาหกโมงเย็น มีธุระเข้ามาผมก็เลยชวนนิกเข้ามาด้วยเลยนะครับมาที่วัดอาฮงถ่ายเก็บซะเลยไหนๆก็มาแล้วนะเดี๋ยวมาตรงนี้ครับ ในบึงกาฬนี่สองที่แล้วที่ผมเจอวัดที่มีพระฤาษีนารอดนะ ด้านนี้ มีหลวงพ่อโตด้วย <laughs> มีหลวงพ่อโตด้วย วันนี้ผมถือว่าคนน้อยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเคยมาเนี่ยคนเยอะมากนะ ก็มีกิมมิคเล็กๆของวัดนะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นผมจะอ่านให้ฟังนะ อย่าโยนก้อนหินเล่นฝ่าฝืนมีโทษปรับ หนึ่งพัน บาทนะครับ <laughs> ยกได้ไหม ห้ามโยนเล่นนะครับห้ามโยนเล่น หนึ่งพัน นะครับ วัดอาฮงเนี่ยเป็นวัดที่ ที่เย็นสบายนะครับส่วนตอนกลางวันน่ะช่วงที่มีแดดจัดๆน่ะ มันก็ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นร้อนมากนะเพราะว่าในพื้นที่วัดเนี่ยอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงนะฮะลมจะพัดเข้ามาตลอดนะ ครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุเจดีย์ศรีอาฮงนะครับที่จะเดินขึ้นไปกราบสักการะบูชาองค์พระธาตุเจดีย์ศรีอาฮงนะครับตรงองค์พระธาตุนี้นะครับเมื่อท่านขับรถผ่านนะเส้นนี้เป็นเส้นสายถนนเส้นสองหนึ่งสองบึงกาฬหนองคายนะครับบึงกาฬหนองคายนะก็ถ้าท่านมาปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นองค์พระธาตุอยู่ด้านข้างเนี่ยใหญ่มากนะครับก็จะมองเห็นแต่ไกลเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นเนินสูงมากนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระธาตุกันครับ ถอดรองเท้าตรงด้านล่างเลย แล้วก็เดินขึ้น พระธาตุเป็นพระธาตุองค์ไม่ใหญ่นะครับ เหมือนเป็นองค์พระธาตุโมเดิร์นเลยเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็มีมีพญานาควางอยู่ เรียงราย รอบๆองค์พระธาตุนะครับ มีตู้เซฟด้วย ตรงด้านที่เราขึ้นมาเป็นด้านหลังองค์พระธาตุนะครับก็ยังไม่ได้มีที่ให้เรากราบสักการะบูชา ก็จะมี ด้านนู้นไม่เห็นตรงด้านนี้ เราก็จะมาไหว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตู้เซฟให้ท่าน เรียกว่าอะไรอ่ะ บริจาคร่วมกันกับทางวัดนะครับค่าน้ำค่าไฟวัดนะ ส่วนด้านหน้า เห็นไหมฮะก็จะเป็นพญานาคนะเดี๋ยวผมไหว้พระก่อนละกันครับ วิวสวยวิวสวยวิวสวยอ่ะ ผมก็จะขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเที่ยววัดอาฮงศิลาวาสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาเที่ยวมาทำบุญมาที่นี่ได้เลยนะครับเป็นวัดที่อยู่ริมถนนนะตอนนี้เสียงรถก็จะเยอะพลุกพล่านหน่อยนะครับเป็นช่วงเย็นที่รถเขากลับบงกลับบ้านกันนะครับสำหรับการพาเที่ยวชมวัดอาฮงศิลาวาสของผมวันนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามดูมันจนถึงตรงตอนนี้นะฮะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นเองนะครับเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการลงคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปของพวกเรานะครับผมกับนิกนี่ก็ตั้งใจที่จะทำให้ทุกท่านได้ดูนะครับและอย่าลืมเมื่อทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับคำว่าติดตามนี่นะฮะ กดติดตามนะครับเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับเวลาผมเอาคลิปวิดีโอลงท่านก็จะได้เห็นเป็นคนแรกไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับผม ครับแม่น้ำโขงก็ไหลเอื่อยนะตรงบริเวณด้านหน้าที่เราเห็นนะฮะ ก็ ใครจะไปรู้ว่าด้านล่างลึกมากๆเลยนะครับ แปดสิบวา สี่สิบห้าถึงห้าสิบวาในหน้าแล้ง ท่านจะรู้ได้ยังไงเพราะว่า น้ำมันเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลย ตรงบริเวณด้านหน้านี้ที่เป็น สะดือแม่น้ำโขงที่เป็นเรื่องเล่าว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงตรงนี้เป็นเส้นเป็นตัว S นะครับเส้นแม่น้ำโขงอ่ะจะเป็นตัว S นะครับ ก็น้ำหมุนวนมีปลาผุด อุ้ยน่ากลัวครับตรงเนี้ย ตรงด้านหน้านู้นก็เป็นวัดเหมือนกันนะ วิวนี่สวยมากนะครับวิวหลักล้านเลยฮะตรงนี้